ต้นไม้แห่งโชคลาภ PG หรือต้นตะเคียนทอง PG นั่นเองนะคะทุกคน มาแล้ว สี่สิบหกคูณห้าเข้าไป ได้รางวัลรวมมาทั้งหมด สองร้อยสามสิบ บูทนะคะ สวัสดีจ้าวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วกับเจโช SHOFUCHANG ในเกม Prosperity Fortune Tree ต้นไม้แห่งความโชคไอ้ต้นไม้แห่งโชคลาภความมั่งมีมั่งคั่งใดๆต่างๆจะเป็นโบนัสจะเป็นวายถุงทองถุงแดงเหมือนเดิมเป็นหยกแดงหยกเขียวต่างๆนานาเหมือนเดิมนะทุกคนถ้าใครยังไม่ได้ดูไปดูเกมคลิปแรกที่เจเล่นนะเจจะอธิบายไว้หมดเลย วันนี้นำชมไปที่ห้าร้อยเราจะซื้อฟีเจอร์ใน bet ที่ห้านะจ๊ะไม่ต้องลุ้นไปเข้าไปเลยยังไงก็ได้สามสอง อืม อาจจะพูดไวนิดนึงนะทุกคนมันเป็นคือแบบ ไม่ได้พูดไวแต่พูดไม่ทันเพราะว่า กินน้ำอยู่ หนีบผมอยู่ นะจ๊ะ เราไปดูกันว่าการซื้อฟีเจอร์ต้นเกมของต้นตะเคียนทองต้นนี้ จะได้เท่าไหร่นะ ไปดูกันเลย โอ้โหเงียบมาก เงียบสุดๆอืมหมุนรอบสุดท้ายไม่มานี่คือ โล่งใจ นึกว่าได้กินแกลบกินแห้วอีกแล้วนะทุกคน นึกว่าจะโดนหลอกอีกแล้ว เออ ตอนนี้ก็เป็นเวลาอ่ะ กี่โมงวะเนี่ย เลขห้าเลขห้ามันคือกี่โมงทุกคนห้าโมง ห้าโมงนะจ๊ะห้าโมง ปกติฉันดูแต่เลขสิบเจ็ดนาฬิกา นะจ๊ะอันนี้เป็นเวลาห้าโมงนะคะทุกคน วันนี้มาเล่นไวนิดนึงนะแบบเย็นๆเรามาลองดูว่าช่วงเย็นเนี่ยซื้อฟีเจอร์ต้นเกมจะได้เท่าไหร่ของเกมต้นตะเคียนนะ ต้นไม้แห่งโชคลาภ PG หรือต้นตะเคียนทอง PG นั่นเองนะคะทุกคน มาแล้ว สี่สิบหกคูณห้าเข้าไป ได้รางวัลรวมมาทั้งหมดสองร้อยสามสิบบูทนะคะ ก็ไม่คุ้มนะคะทุกคนไม่แนะนำเด้อ กดเทอร์โบแล้วกดเองดีกว่า เหมือนเดิมนะคะทีละห้าไม้นะคะทุกคนห้าไม้ห้าไม้ไม่แจกก็ลงไปต่ำอีก นะ ชาร์ป อ่าไม่แจกก็ลงไปอีก bet ที่สองแล้วตอนนี้ เฮ้ยไหลลงมาฮัชชึบนั่นแหละโบนัสเข้าไปเลยสามถุงเบาๆ โอ้โห ดีเลอร์ประสุดสีไม่ไหวไปจ้าขอถุงทองแบบจุกๆได้ไหม ขอถุงทองให้ฉันสักที ฉันอยากได้ถุงทองมากเลยตอนเนี้ยทุกคน ฉันไม่ได้ถุงทองเลยนะ อ่าไปจ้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 า อ่ะ ไปได้แค่นี้ได้รางวัลมา แค่ยี่สิบสองบูทนะทุกคนยี่สิบสองบูทนะ โอ้โหน้อยมาก เราไปกันต่อมันแจกปุ๊บแล้วก็ bet ขึ้นนะจ๊ะอย่าไป bet ลงนะ bet ลงก็แตกน้อยนะเอออันนี้เรากลับมาที่ bet ที่สามก็เข้า feature อีกแล้วเราไปดูกันว่า bet ที่สามมันจะได้เท่าไหร่นะเออทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้เจโชด้วยนะจ๊ะ นานทีจะกลับมาเล่นเกมนี้เพราะเกมนี้รู้สึกว่ารีระบบใหม่แล้วแตกยากมากๆไม่ว่าจะเวลาไหนก็ตามจะดึกจะซอดแจ้งจะเที่ยงจะบ่ายจะเย็นจะค่ำนะ ไม่แตกเลยไม่รู้เป็นอะไร แตกแบบแตกน้อยซะเหลือเกินแตกน้อยไม่หวั่นไม่ไหวอ่ะเจ๊ก็เลยแบบ ไม่เล่นดีกว่าอะไรเงี้ยอืมอันนี้กลับมาลองดูช่วงเย็นเย็น เย็นเกือบค่ำอ่ะหาถุงทองมาแล้ว ให้มันได้อย่างงี้สิพอบ่นนิดบ่นหน่อยละมาเลยนะถุงทองเนี่ย เหมือนมันมีระบบดักฟังอะทุกคน <laughs> มาเล่นมันคงจะไม่มีหรอกมั้งคิดว่านะ ไปจ้า จ้า มาแล้วคูณห้าสิบแปด ได้รางวัลรวมทั้งหมดเท่าไหร่ไหนดูซิได้มาร้อยเจ็ดสิบสี่บูทนะคะ ไม่ต้องแปลกใจว่าเออทำไมมันได้น้อยจังอะไรเงี้ยก็ดูที่ bet นะทุกคนเมื่อกี้เจ๊ bet เจ๊ bet หลักหน่วยทุกอันเลยนะอันนี้เดี๋ยวขอลอง bet ที่สิบแล้วก็กดปิดเทอร์โบดู ถ้าเข้า feature ก็ก็โอเคแต่ถ้าไม่เข้าเดี๋ยวเราจะเลิกแล้วเพราะว่ารู้สึกว่าเล่นไปก็ยิ่งขาดทุนขาดทุนขาดทุนไปเรื่อยๆนะตอนนี้ ไม่คุ้มเลยอ่ะเกมนี้เอาอีกแล้วอ่ะมันล่อเจ๊อีกแล้วอ่ะทุกคนโอ้โห ไม่ไหวจะเคลียร์ เดี๋ยวขอ bet ที่ห้าแล้วก็ซื้อ feature นะจ๊ะถ้าหมดตัวก็คือหมด ถ้าไม่หมดก็ ก็ดีนะ <laughs> ไปจ้าเริ่มเลยเริ่มเลย หมับเข้าให้นั่นแหละ ไปอีกไปอีกไปเลยอย่าช้าอย่าช้า คนใจร้อน คนใจร้อน โอ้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  ใจร้ายจังเออ ถุงทองไม่มาถุงแดงมาให้เรื่อยๆก็ยังดีนะ เพราะฉันไม่อยากให้หยกสามตัวนี้มันหมดเออหมดหมดหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วแน่เลยว้า โอเคทุกคน โอเคเลยเราควรพอแล้วล่ะเกมนี้ไม่แจกจริงๆทุกเวลาไม่แนะนำให้เล่นนะจ๊ะ นะก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้เจด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวเจจะมาเอาคืนนะ เออใครๆอยากดูเกมเกมเฉยเกมไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะ
ปะโป